พัสดุมาส่งแล้วจ้า มังงะของคนชนเทพนะ เล่มหนึ่งถึงเล่มสิบ แล้วก็มีเล่มพิเศษของลิโป้สองเล่ม สั่งมาจาก Phoenix Next ไม่ได้มีสปอนเซอร์แต่อย่างใด แต่ว่าเราฟังมาจาก follower ใน Twitter ของเราว่าเขาสั่งมาจากเว็บนี้ เราก็ไม่เคยสั่งมังงะมาก่อนนี่ เดี๋ยวเราจะแกะให้ดูเลยละกัน เดี๋ยวจะขึ้น เดี๋ยวจะขึ้นไปแกะข้างบน เตรียมที่ไว้แล้วไว้เก็บมังงะ เหมือนกลับมาเป็นเด็กอีกครั้งเลยอะซื้อการ์ตูน เมื่อก่อนก็ซื้อนะ แล้วแบบพอโตแล้วร้านการ์ตูนแถวบ้านมันก็ไม่ค่อยมีมันหายไปก็เปลี่ยนไปซื้ออย่างอื่น ฟาดไปพันเจ็ดจ้ะแม่ จุกมาก เหมือนโดนชก โอเค เดี๋ยวเราจะเริ่มแกะกันเลยนะ แบบกล่องเขาก็ดูใหญ่โตอลังการดี เราขอเซ็นเซอร์ ชื่อที่อยู่เราเอาไว้นะ อุ้ยเหี้ย <laughs> มันไม่เหมือนแกะของอย่างอื่นน่ะ คือมันเป็นหนังสือแล้วเพราะกูบาดลงไปแล้วมันโดนหนังสือ อีเหี้ยเอ้ยกูเขินเลยนะ เนี่ย ข้อเสียของไม่ทำเหี้ยอะไรเองสักอย่าง ใช้แต่คนอื่นทำมันจะเป็นอย่างนี้แหละ ที่อยู่กูกระจุยกระจาย กล่องมันใหญ่มากนะ ตอนแรกนึกว่าเขาจะแพ็คมาเป็นยาวๆให้เหมือนเวลาแบบเราไปซื้องานหนังสือ ว้าว โอเค มี มีความแบบ บับเบิ้ลมาให้ เห็นไหมอ่ะ อืม เดี๋ยวมาเช็คของกันว่ามีครบไหม เริ่มจากกล่องนี้เลยละกัน หวาดเสียวมาก คัตเตอร์แย่ลงไป อีเหี้ย แล้วปกติมังงะเขาเก็บกันยังไงวะ ตอนเด็กๆซื้อกูก็ซื้อๆอ่านๆ ตอนนี้แม่งเย็นไปหมดแล้ว ว้าย คุณโคจิโร่ เสียงวางคัตเตอร์ โอเค เล่มเจ็ด เล่มสี่ คือที่ใช้คัตเตอร์นี่ไม่ได้จะโชว์เซียนนะ ที่บ้านไม่มีกรรไกร เล่มสี่ เล่มห้า เล่มหนึ่ง ทำไมไม่เรียงมาให้กูล่ะ <laughs> โอเค เราอ่ะซื้อมาทั้งหมดสิบเล่มที่เป็นเล่มมังงะปกติ แล้วก็อีกสองเล่มที่เป็นเล่มพิเศษของลิโป้ เพราะฉะนั้นก็จะมีทั้งหมดสิบสองเล่ม เดี๋ยวเรามานับกันทีเดียว อุ้ยมันขาดแล้วเดี๋ยวมันไปโดนอีเหี้ยจะโดนมือกูเนี่ยแหละ เดี๋ยวมันขาด เดี๋ยวมันไปโดนหนังสือ ฉีกได้เละเทะมาก ไม่มีความเป็นบล็อกเกอร์แต่อย่างใด โอเค คือตัวมังงะเขาอะก็ ก็ห่อพลาสติกมาอีกทีนึงนะ เนี่ย ไม่รู้เห็นไหม เขาก็ห่อพลาสติกมาอีกทีนึงนะ แต่ว่า ก็ขอบคุณทาง Phoenix Next ที่ห่อมาให้อย่างดีอย่างแน่นหนากันกระแทกเป็นอย่างที่สุด เพราะว่าการขนส่งในช่วงนี้เราก็ค่อนข้างแบบ ค่อนข้างไม่ไว้ใจอ่ะ เพราะว่าแต่ว่าจริงๆไม่ได้ช้ามากนะ เหมือนที่น้องคนหนึ่งที่เป็น follower ใน Twitter เราได้บอกเอาไว้ว่า มันก็ไม่นานนะพี่ประมาณ สองสาม วัน ถ้าไม่ใช่ pre-order แต่วันนั้นน่ะเราสั่งคอมวันอาทิตย์ไง มันก็เลยนานมาเป็นประมาณแบบ สามสี่ วัน เราสั่งวันที่เท่าไหร่นะลืม แป๊บนึง คุณ rinlada สั่งไปที่วันที่เจ็ด วันนี้วันที่เท่าไหร่ วันนี้วันที่เท่าไหร่วะ วันนี้วันที่เท่าไหร่หรอ วันนี้วันที่สิบก็คือสามวันพอดีเหมือนที่น้องบอกเอาไว้ ว้าย ว้าย ชนโต๊ะ ชนโต๊ะ เอาใหม่เรียงเรียงเล่มหนึ่ง อันนี้เล่มสิบ ไม่ไม่ อันนี้เล่มพิเศษ เล่มหนึ่ง เล่มสองอะ เฮ้ย เล่มสอง สาม เล่มสี่มันจะเป็นตะกี้เห็นอยู่ว่าเป็นโคจิโร่กับโพไซดอนนี่ไง เล่มสี่ เล่มห้า อันนี้เล่มหก ไม่ใช่แอปแอร์กูพลิกกลับด้านนะ เป็นเล่มเก้า เล่มหก เล่มเจ็ด เล่มแปดอยู่ไหนวะ นี่เล่มแปด เล่มแปด เล่มเก้า พลิกกลับด้านเป็นเลขหกเหรอ เล่มสิบ โอเค ครบสิบเล่ม แล้วก็มี เล่มพิเศษของลิโป้อ่ะ กลับด้านเคิร์ดเลย สองเล่ม เป็นครบแล้ว สิบสอง เล่มก็คือ ซีนมาเป็นอย่างดี ยังไงขอบคุณมากๆนะคะ ที่แบบว่าส่งของมาให้แบบครบถ้วน เรียบร้อย โดยที่แบบว่า มันอยู่ที่ตัวเราแล้วแหละตอนนี้ว่าจะ รักษาได้ดีแค่ไหน เห็น เสียงเล่าอ้างบอกว่าเล่มเก้ากับเล่มสิบเขาแจกโปสเตอร์มา นี่จริงๆด้วยแจกโปสเตอร์มาเดี๋ยวแกะเลย เอาละ แล้วแกะยากด้วยดีแบบ ซองพลาสติกอะ เรียนสถาปัตย์มาจริงปะเนี่ย ตัดไม่เนี้ยบอะ โอเค ฉีก ฉีกน้องออกมาแล้ว เอ้า อันนี้คือโปสเตอร์ในราคา หนึ่งร้อยสี่สิบ ว้าย โอเค เป็น ไรเดนกับศิวะ เอ้า ไรเดนตัวใหญ่กว่าศิวะเหรอเนี่ย ตัวเบลอเลย คนเรื่องนี้นี่คือหายใจรดกูก็ตายแล้วมั้ง ตัวใหญ่เกิน อันนี้คืออะไรอ่ะ อาจิ อาจิจิกะ แล้วทำไมเป็นรูปปลาสองตัว ซ้อนกัน ชุดปกติ แล้วมันมีไม่ปกติด้วยเหรอคะคุณพี่ <laughs> มีชุดไหนไม่ปกติโอเคแนบไว้ก่อน แล้วก็มี เล่มนี้อีกเล่มหนึ่งที่เป็นโปสเตอร์ เอาอีกแล้ว ล่าท้าตายกูอีกแล้วนะ เออไม่กล้าแกะเดี๋ยวพัง เอาตรงที่มันเป็นโป่งๆแล้วกันอะ หนองกลัวหนองกลัว ฉีกไม่ดีเดี๋ยวมุมแม่งนั่นอีก นะคะ ต้องขอบคุณยี่ห้อยี่ห้อคัตเตอร์ด้วยว่า <laughs> เผื่อโฆษณาจะให้เรา ว้าย ว้าย พันเจ็ดกู คุ้มมากมึงบ้าไปแล้วบ้าไปแล้ว อีเหี้ยละมือกูเหมือนแห้งขิงอ่ะเดี๋ยวอินเสิร์ตรูปหัวใจขึ้นมา น่ารัก ประกาศสร้างอนิเมะแล้วจ้างอีสัตว์ คือมังงะดีมากนะคือเพื่อนเราก็พูดว่ามันดีแต่ว่าอนิเมะนี่คือมึงโลกมาก ไม่รู้มึงรีบอะไรแต่มึงรีบมาก โอเคตูดน้องไรเด่นนะฮะขึ้นหน้าปกเลยทีเดียวเชียว แนบไว้ก่อนเฮ้ย คู่สร้างคู่สมขวัญเรือนชีวจิต บันซ่าโวก ไอไลท์ ที่สุดในโลกบ้าไปแล้วเธอบ้าไปแล้วบ้าไปแล้วแล้วโอเค คือหมดแล้วนะไม่น่าจะเล่มอื่นไม่น่าจะมีของแถมไม่มีอ่ะ ไม่มีไม่มีมีสองเล่มที่เป็นของแถม โอเคก็คือสั่งของวันที่เจ็ดมาถึงวันที่สิบก็คือแบบตามที่น้องบอกเป๊ะสามวันแล้วคือมาสภาพดีมากอย่างที่เราแกะให้ทุกคนดูยังไงถ้าช่วงนี้มันโควิดอะเนาะไปสั่งจะไปซื้อไปนั่นไปหยิบจับอะไรก็อันตรายก็ลองไปสั่งที่ Phoenix X ดูก็คือมีหลายเรื่อง ให้ ให้เพื่อนๆดูนะแต่เพื่อนเราบอกว่าเวลาจะสั่งเวลาจะอะไรเงี้ยก็ต้องดูนิดนึงเพราะว่ามันอาจจะเป็น pre-order แต่ของเรามันน่าจะเป็นมังงะที่มีอยู่แล้วแหละเพราะว่า เมื่อ ก่อนที่มันจะล็อกดาวน์ขนาดเนี้ยเราไปที่อนิเมตมามันก็ยังมีอยู่นะตอนนั้นยังมีแค่ เล่มลิโป้เล่มประมาณเล่มลิโป้เองอะเพิ่งออกเล่มหนึ่งเล่มสองอะเราจำไม่ได้แล้วอะ อืม ประมาณเล่มหนึ่งเล่มสองเองแล้วเราก็ไม่ได้สนใจเพราะว่าตอนนั้นยังแบบ ฉันไม่ได้ฉันไม่อ่านมังงะฉันไม่ดูอนิเมะ ไม่ฉันออกมาจากวงการนั้นแล้วฉันจะไม่กลับไปอีกไม่มีวันไม่มีทางล่าสุดซิมจ้ะ <laughs> มันอยู่ในสายเลือดนะหนู โอเคเดี๋ยวเรา ขอปิดคลิปไปก่อนละกันเดี๋ยวจะเอาเดี๋ยวจะนั่งแกะพลาสติกให้หมดแล้วก็จะเอาน้องๆไปเก็บแล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้ากับการแกะกล่องแกะของแกะทุกอย่างแกะไปหมด <laughs> ไปแล้วบ๊ายบาย